โอ้ย เสียงลงแล้ว
หาหมู่บ้านนี้เลย
อย่าตายโง่ เข้าใจ
เราต้องสร้างบ้าน
เฮ้ย เราอย่าอยู่ไกลๆกันนะ
และเราต้องสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน
อย่าอยู่ไกลกันนะเว้ย ไอ้บูมไม่ยังเข้าไม่ได้เลย
รอ
โอเค แล้วเรากิน โอ้ มาแล้ว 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 มาแล้ว
ขังมัน ขังมัน
ไอ้เลว ไอ้เลว
ขังมัน
ว้าหาไม้แม่งเลย
พวกมึงตีกูไม่ได้ มึงขังกูเลยเหรอ กูขอไม้นะเว้ย
ขอไม้ ขอไม้ ขอไม้ด้วย
ผีนี้ก็ได้
เฮ้ย เน็ต โอ้ย
ไปแล้ว เคยอยู่แล้วกูหนี
ไอ้เหี้ย อย่าดี มันดี
เสีย
เน็ตกูจะสิ้นเดือน
อย่าแย่งไม้กูไอ้เหี้ย
กูเจ็บ
เอ้ย ลูกอีดอกจันนี่
อย่าแย่งไม้กูอีกเว้ย กูตัดไม้ไม่ได้
อย่าแย่งไม้กระดาษแตกยัง
ตัดไม้ไม่ได้
ว่ะ
เฮ้ย ลงเหมือง ลงเหมือง
ตายนะ
โอ้ย เกิดมาก็ลงเหมืองเหรอครับ
วันแรกอยู่ดีๆ ก่อนได้ไหม
เฮ้ย เจอต้นไม้ หักโคน หักโค่น
หนึ่งวันของไมน์คราฟต์ 20 นาที ตอนนี้เราเหลือ
อ้าว ไอ้บูม
กาก หาปลาหลุด
ใครวะ
ปลาหลุด
โอ้ย สมน้ำหน้า
เหรอ
กูเข้ามาแล้ว
ฆ่าวัว
และอีกไม่นานไอ้
ฆ่าวัว
ไอ้ปอนมันจะหลุดเว้ย
กูจะฆ่าวัวฆ่าควาย กูคือเมาคี
เมาคีละ เมาคีไหนมีต่างหูวะ
เมาคีร่างเถื่อน เฮ้ย กูได้เนื้อวัวมาเพียบเลย
เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ทำไม
เมีย เฮ้ย ใครหิวมาเอาอาหารของกูแล้วเว้ย
บัว
กูงงอย่างหนึ่งคือทำไมต้นอ่อนมันเป็นสีส้ม แต่ว่าตอนเกิดมากินสีเขียว
ไม่รู้
กูอยู่ไปกัด
เมาคีล่าสัตว์
เฮ้ย
เมาคีล่าสัตว์
ต้นอะไร
ต้นอ่อน
อย่าไปตาย
ลงรถแท็ก
ตาย
ปลูกไว้ตรงนี้เลย
สร้างบ้านเถอะครับทุกคน
กูเบิ้งเดี๋ยวกูจะหามัน
สร้าง สร้างตรงจุดเกิดเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เราสร้างจากศูนย์เลย
อ่ะนี่เอาไม้ไป
กูมีไม้แล้ว เออแล้วขากู
เอาไม้ไปเอาไม้ไป
เย
กูโยนให้แล้วอ่ะ
่ ไหนวะ ไหนเห็นมีเลยหลอกกันหรือเปล่า
นั่นน่ะข้างหลังมึงอ่ะ
เอาให้ละ
กูทุบไม้ช่วยกูสร้างบ้านก่อน
กูเบิ้งกูเจอแกะ
ฆ่ามันเลย
ฆ่ามันเลย
ฆ่ามัน
ต่อให้กูมีเนื้อวัวแล้วกูอยากกินแกะ
ใครแม่งวางต้นอ่อนตรงนี้วะ
ไอ้ไก่
กูนั่นแหละ
ทำลายทิ้งแม่ง
ไอ้ไก่ชอบวางที่อะไรพลุพล่า
ทำลายแล้วเอาไปวางใหม่
ไม่วางเก็บ เราวางบ้านตรงนี้
อ่านี่ไม้
พวกมึง
นะ
บล็อกลอยได้
วาง
ไม้น่ะ เอ้ยกูว่าสร้างบ้านด้วยสร้างทุยสร้างบ้านด้วยดินทุย
เพื่อน
ด้วยดินน่าจะดีกว่า
เขาเจอหมาหมาน้อยตีแม่ง
เฮ้ยแกะ กูจะเอามึงไปทำเตียง
ช่วย
เป็นไร
กูหลงตีหมา
เฮ้ยกูเจอแกะตั้งสอง
เฮ้ยบอนจะตายนะ
กูตายแน่แล้วกู
มันฆ่าหมาบอกมันฆ่าแกละ
แกะ
โอ้โอ้
ร่างกายสามก้อนก่อนจบ
ว้าวได้เนื้อแกะด้วย
ว้าวทุกคน
กูต้องการฆ่าแกะสองตัวไปทำเตียง
กูจะวางตะพร้าวไว้ตรงนี้
มันต้องมี emerald แถวนี้สิ
โอ้ไม่ใช่แบบอมภูเขาซะหน่อย
พวกมึง
อะไร
กูเจอถ่านแล้วก็หิน
เฮ้ย
โอ้ยอย่ามาเสียงนั้นสักกูจะคิดว่าเจอหมู่บ้านเลย
เฮ้ยทุกคนกูมีอุปกรณ์ทำเตียงแล้ว
กูก็มี
มาตรงพิกัดสูง
เหลืออีกหนึ่งอัน
ๆ
เอามึงเอามาจากของเอามาเอาของจากกู
ชิบหาย
แล้วเมียไอ้ใต้น้องเอ้ยอะไร
ไม่หลุดโอเค
เดี๋ยวกูไปขุดไม้ก่อน
ชิบหายกูหลุดแน่เลย
กูบอหลุดเดี๋ยวนะบูถ้ามันหลุดเราจะหลุดตามไหม
เราก่อนไม่หลุด
หรือว่านี่เสือไปไกล
เซิร์ฟกู
อ๋อชิบหายแล้ว
โอเคกูไม่หลุดไม่หลุด
แชร์เน็ตไอ้ไกด์เดี๋ยวนี้ไอ้ไกด์
ไม่หลุดหรอกไอ้เหี้ยนั่นไม่หลุดหรอก
เมื่อกี้มันมีโฆษณามาเด้งมาพอดีแล้วกูเผลอกดแล้วมันก็ไม่หลุด
แชร์เน็ต
ก็แปลกเลย
มันแม่งตาย เอาล่ะกูกำลังขุดไม้ด้วยความพยายามอย่างสูง
สกูขุดเหล็ก
ว้าวอ้าวมีเหล็กด้วยเหรอ
คาบโต๊ะคาบก่อน
ต้องก็บอกอยู่ว่ามีเหล็ก
เฮ้ยมีเหล็กต้องคราฟแล้วมันต้องเคฟบอก ไม่มี
พ่อมึงตาย
ยายคุณเกิด
มึงครับ
พ่อคุณหัวระเบิด เยี่ยบัวหินอย่างเยอะถ่านอย่างเยอะเลย
เชี่ยหมูฆ่าหมูก่อน
มึงรู้ไหมหมูกับพ่อใคร
หมูมึง
โอ้
หมูหมูหมู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมด
หมูหมูหมู
เฮ้ยเดี๋ยวกูคาบของกันนะ
ทำไมกูฆ่าหมูไม่ได้วะ
เอ้ยพ่อใครชื่อหมู
เมื่อคืนของตีบ้างไม่ได้ด้วยเดี๋ยวกูคาบดาบไปก่อน เมื่อคืนของตี
57ละ
กูมีดาบไม้
กูหมู
กูหมูเนี่ยหมูอยู่
นั่นน่ะ
เออแบบพ่อข้าเสียอะไรวะ
ไปแม่ไปแม่
จากวันนี้เป็นแค่คนไม้ถ้ามีวันนี้วันอื่นๆถ้ามีชู้ก็ให้รีบบอกไม่งั้นจะโดนทันทีให้มาต้มตำตับ มา พลังเชื่อม ประชาชน ตอนนี้เสียงดังมาก ว้าว ว้าวนี่ไบโอมอะไรเนี่ยติดภูเขา โอ้ย ไบโอมมันจะรู้จักแฮะ เหตุตัวเท่าควายเลย ที่แผนจงจำ กันไหม คุยบ่ได้ ตีปันใด ชิบหาย บอกห้ามจอดตามเอ้ยเอามันจะมืดแล้วมันก็นอนนี่ล่ะ มันมืดแล้ว
ไม่ได้คาเตียงเลย
<laughs> เอาปากใกล้ เอามึงอยู่ใส
เออมันขึ้นห้องละ
ป่าควายอยู่ใส
ไม่รู้ไอ้พ่อมันหิวตายนะ
เนาะ บ่เป็นหยังอาหารไก่
มึงเอาข้าวจากไหนมาเนี่ยหวยพ่ออยู่พักแก็บโคตรไกลอ่ะ
อาหารไก่พร้อมกว่า เออ โอ้บ่หาเองเด้อ
ทำไมมัน
บ่ฮู้
อยู่สวอมเหรอ
ไม่รู้อะ
เนี่ยเตีย
เออใช่เขาอยู่
เฮ้ยซอมบี้เด็ก
เฮ้ยเขาโชคดีเลยเหล็กอย่างเยอะ
มึงเจอเหล็กแต่กูเจอซอมบี้เด็ก
<laughs> น่า
กูตาย แม่ง
ไอ้บูนางสาร มาหาเขาดิ
ไอ้ไก่ ไก่ตาย
ไอ้ไก่ตายไหม
ไอ้ไก่รอด ไอ้กูตาย
โทรแอนเพื่อนช่วยคุยกับไอ้ไก่หน่อย ถ้าโทรได้ไหม
โทรไม่ได้
ถ้าโทรพูดมันกวนมัน
เอ้ยมันนี่อะไรละ
ทำไมพี่โยยัง
ลืมไปเลยมันเหลือบล็อกนึง
ตกจับ จบจบ
นี่เหล็ก
ขึ้นไปบอกมาหน่อยว่าให้นอนไปหาไม่ก็มา
มันนี่เตียงอ่ะเตียงไม่มี เฮ้ยซอมบี้กอดของ
เชี่ย
ตาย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 
น่ากลัว ตายเด้อตายเด้อไก่โอ้ดาบคุ้ยดาบคือใหญ่แท้
รอด
ดาบเขาใหญ่กับถามคุณครับ ตอนนี้ตะครับ ใจหน้าก็บ่ได้เนาะ สปอนเนอร์ฟอ
ไอ้เชี่ยแม่งหมูเกิดต่อหน้ามันเลย
สปอนเนอร์ฟอบ๊อบ
ในขณะพวกกูกำลังชิบหายไปวอดไอ้ฟอดแล้วสุดเลยมีใจ
สปอนเนอร์ฟอบอบ ใช่ครับพูดเยอะๆหน่อยครับเพราะผมอัดคลิปอยู่
อืม
โอ้โหเสียตาปะครับผู้ พิมพ์บอกไกด์หน่อย ให้รีบคราฟเตียง ถ้าเขาไปหามาเขาคงตาย
มึงพิมพ์เองสิวะ พิกัดอะไร ไกลมาก
วัน เดี๋ยวเข้าไปเอาดีก่อน
หลักร้อยเหรอพี่
จะน่าจะพอได้ที่กันได้
สบอมจริงด้วยเธอ วันนี้เราจะมา เดินไปหาพี่ป้อนนะครับพี่ป้อนเขาอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะ
ด้านบนไหนมี monster ไหม
นอน
นอนตีลาแบบคุ้ยเสียงเลย
เติมไม่ไปเจอเลย
มึง
มึง
คิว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  ไอคิว
เชี่ยว
มึงยิงพลาดครั้งเดียวมึงคือหมดโต๊ะ
พวกมันไม่พาซ้ำเหรอ
เสียน่าจะโบได้เขาว่าตัดคลิปแบบส่งไปเลยอะ แล้วเขาก็จะไม่ตัดอะไรด้วย
เอาอะไรวะ
นอนไม่ได้
ซอมบี้เยอะแน่นอน ต้องบ้าไปไหน
ไอ้บัวมาดูเส้นทางหน่อยว่าด้านบนมีไหม
ด้านบนเหรอ เอ้ยเอาต้องหา
ด้านบนมี monster ปะ
วาไปได้หรือเปล่า
ภารกิจช่วยไอ้ไกด์ ทำไมเงียบวะเฮ้ยทำไมเงียบ
ดูปลาเวลา
บนด้านบนมีตัวอะไรไหม
มันอยู่ไหนอ่ะ
เหลือใต้
อ๋อเจอละ
ไอ้บัวด้านบนมีตัวอะไรไหม
มาอยู่ไกลเลยนะไอ้ creeper ยอดมัน
โอเค
ไอ้พวก creeper ย่ามีลองหาขึ้น
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
เขาไม่กล้าขึ้นอ่ะ กลัวตายอ่ะเกมแม่เขานึกว่าเกมสยองขวัญ กูมา ไอ้บูมกูต้อง
ตาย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 
ไม่ตายหรอกไอ้โง่ พ่อแม่ผมยังไม่ยอมกลับบ้านไม่กลับผมไม่กลับบ้านหรอก พ่อแม่อย่าตามผมมาเลยน่ากลัว ฮักคอนี่ก็สวยเหมือนกันเนี่ย ไอ้เชี่ย
ฮะ
skeleton เกาะทองสองตัว มึงกะจะฆ่ากูใช่ไหมเนี่ย
ก็ hardcore คือหมดยากสุด
แล้วใครเรื่องหมดยากสุดวะ
แล้วไม่ตัวโหดๆมา ฮะ
แล้วใครมาเรื่องโอ้ยเหี้ย creeper creeper อย่ามาใกล้กู กูทำฟาร์ม
มึงจะมาหามึงทำไม
ไหนมึง ไอ้บวม
ไม่หรอ
ไอ้ไกอยู่ ตำแหน่งอะไร
00
เชี่ย กูเจอมาแล้วชื่อมันปะ
อยู่00แน่
นี่ปะ
เจ๊
โอ้ย skeleton
แม่งเล่นมาตายเลยเหรอ
ไอ้บูมมึงตายคนแรกเลย
ไม่ได้ของเสียใจ
ชิบหายละ ขึ้น บักใกล้บักกล้วยไปกล้วยเสียงกูจะตายตายแล้วอ้าว
เดี๋ยวก็เหลือแค่คนเดียว
กูแหลกตาย
สวัสดีป้อน สวัสดี
อุ้ยเสียงไอ้บัวทำไมทุกครั้งที่เขาโดนตีตอนใกล้ตายเขาจะแหลกตลอด
ไม่รู้
คนพิมพ์บอกใกล้หน่อยเขาตายข้างๆ
มันรู้แล้วมั้ง
ใครพาสร้างบ้านอย่างนี้บอกงูเอ้ย
ไปหมดเลย